ตอนนี้นะคะเรามาถึงเชียงใหม่กันแล้วนะคะ ร่างกายต้องการคาเฟอีนมากเลยค่ะ วันนี้นะคะคุณฟามีคาเฟ่เล็กๆ มาแนะนำนะคะ อยู่แถวถนนป่าแดดนะคะ ชื่อ Salt and Light CNX นะคะ เป็นร้านของ เอฟ ซี คุณฟางเองนะคะ ซึ่งร้านนี้นะคะ signature ที่สำคัญนะคะ ก็คือเขานำเข้าเมล็ดพันธุ์กาแฟหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ซึ่งวันนี้ไม่รู้ว่าเขาจะจัดชุดใหญ่ให้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาในร้านแล้วนะคะ เราก็แบบว่าจะต้องให้บาริสต้าสุดหล่อนะคะ แนะนำว่าเมล็ดพันธุ์กาแฟที่แบบว่ายอดฮิตและแบบว่าคนสั่งมากที่สุดเนี่ยเป็นเมล็ดอะไรนะคะ เดี๋ยวให้เขาแนะนำเลยนะคะอ่าชื่อน้องอะไรครับ
สวัสดีครับชื่อผมชื่อตัวนะครับ
อ่าน้องตัวเนาะอ่าน้องตัวแล้วที่นี่แบบว่าเมล็ดกาแฟนี่ส่วนมากนำเข้าจากที่ไหนบ้างคะ
อ๋อถ้าเป็นเบสแบบเป็นมาตรฐานร้านนะครับก็จะเป็นเม็ดพม่าครับ
อ๋อไม่พม่า
อันนี้จะนำเข้าจากพม่าครับ
อ๋อค่ะ
ใช่จะเป็นคั่วกลางต่อมาก็จะเป็นดอยสามหมื่นครับจะเป็นคั่วอ่อนครับซึ่งแบบ
อืม อืม
ลูกค้าชอบมากดูปวดโหล
อ๋อคือแบบว่าเนาะลดระดับเร็วมากนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เนาะแบบว่าพี่แบบโอ้โหร่างกายต้องการคาเฟอีนมากหลังจากแบบว่าบินมานี่ก็คือเพลียมาก
อืม ใช่ครับ
อยากได้เป็นกาแฟเป็นช็อตเป็นกาแฟร้อนละกัน ผมจะแนะนำตัวไหนให้ดีกว่าคะ
อยากอยากได้แบบโทน fruity ไหมครับ
อ่า
ที่ร้านก็มีโทน fruity เหมือนกันครับ
อ๋อโทน fruity เนาะอ๋อโอเคค่ะงั้นจัดมาเลยค่ะน้องตัว
ครับผม
ตอนนี้น้องตัวทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเขากำลังมาเสิร์ฟนะ เดี๋ยวคุณฟานจะรีวิวนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ โอ้โห
เอธิโอเปียทีวันครับผม
อ๋อ เป็นพันธุ์เอธิโอเปียใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับ
อื้อหือ แบบว่ารสชาตินี่ก็คือแบบว่าเข้มแต่จะปลายปลายลิ้นเนี่ยจะแบบว่ามีความ fruity นะคะ กินแล้วสดชื่นนะคะสำหรับใครที่ไม่ใช่คอกาแฟนะคะ ร้านนี้ก็มีหลากหลายเนาะมีทั้งชาเย็นชาเขียวนะคะ แล้วก็มีช็อกโกแลตนะคะ ยังไงก็อยากให้มาร้าน Salt and Light CNX กันเยอะๆนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ